อ่ะพี่พศค่ะสำหรับซีนนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยโดนโดนอะไรมาฮะ
เออก็ต้องโดนนะครับ เพราะว่าคนให้ความร่วมมือเยอะมาก
เออ
กระเทยไทยให้ความร่วมมือเยอะมากนะครับ เพราะว่าเราเราไม่ได้สนับสนุนให้กระเทยตีกันนะเราแค่เอ่อให้ให้เห็นความสามัคคีของของคนกลุ่มหนึ่ง
อืม อ่า
ซึ่งแบบคนไทยถ้าโดนรังแกเนี่ย เออเราก็ต้องสู้ยิบตา
อืม
แต่ทีเนี้ยเขาไปอ่ะเขาคงไม่ได้ไปเจตนาฆ่าหรอกเขาคงไปไปไปให้เห็นว่าอย่ามาหมิ่นอย่าศักดิ์ศรีกันนะเออใช่ไหมช่วยพูด
อืมอืมอืม
คือจะบอกว่าพี่พจน์เนี่ยไม่ได้สนับสนุนสนับสนุนความรุนแรง
หน่อย
แต่เพียงแต่ว่าแค่อยากจะถ่ายทอดตรงเนี้ยให้ให้ทุกคนได้รู้ว่าคนไทยเนี่ยเวลามีอะไรแล้วคนไทยไม่ทิ้งกัน
อืม
อ่า
อืม
โดย
แต่เจ๊ก็ทราบข่าวมานะ
ว้า
ไอ้เจ๊แต๋ว
ข่าวว่า ข่าวล่ามาไว
ยังไงเหรอ
กระเทยฟิลิปปินส์พันกว่าคนกำลังซื้อวีซ่ามา ที่เมืองไทย
อ่า
น่าจะถึงประมาณอาทิตย์หน้า
จะมาดูหอแต๋วแตกเหรอคะ
จะมาลุยพวกมึง
จะมาดูหอจะแตกเหรอ
หัวแตก
เออ
จะมาดูหอแต๋วแตกในวันที่สิบสี่นี้
อ่า
แต่ว่าในหนังจะเห็นอะไรบ้างคะ
เออ
อันนี้เหรอครับ
ซีนที่เพิ่มมา
เออในหนังก็จะเห็นว่าความสนุกของหอหอแต๋วแตกแหกสัปหยดแล้วก็ซีนนี้ก็จะเห็นว่า
Unseen อันนี้ unseen เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูต้องไปดูเองพอบอกไปเดี๋ยวคนไม่เซอร์ไพรส์
อ่า เออ
อ่าใช่ใช่
แต่ว่าเนื้อเรื่องมันจะลิงก์กันได้กับกับที่ถ่ายไปแล้วใช่ไหมคะ
มันมันมันต้องไปดู
เชื่อเถอะไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่พจน์อานนท์ทำไม่ได้
เออ เออมันเป็นความกดดันไหมพี่พลเพราะว่าสิบสี่จะเข้าลงแล้วแต่ว่า
ไม่ไม่กด
ยังยังอยู่ตรงนี้กันอยู่เลย
ก็ถ่ายวันนี้พรุ่งนี้ก็ไปตัดใส่
ไม่ผมบอกว่าตัดวันนี้เลยนะถ่ายปุ๊บตัดวันนี้เลย
ตัดคืนนี้
เออ
เพราะต้องไปลงเสียงลงอะไรอีก
แล้วเรานัดเรานัดคนตัดไว้แล้วตีสาม
อ่า
เพราะเดี๋ยวพอถ่ายเสร็จเอาไป daily เสร็จแล้วก็ไปตัดเลย
ค่ะ
แต่แต่รับรองลิงก์กันแน่ๆลิงก์ลิงก์กันได้อยู่แล้ว
เออเออ
แต่ว่าส่งกองเซ็นเซอร์ทันใช่ไหมคะ
ส่งก่อนเซนเซอร์ทันคุยเล็บ
พรุ่งนี้มีตีกันอีก ก็ถ่ายฉากมันวันมะรืน
ถ่ายเอง
เออ
เออ
คือตีวันนี้ถ่ายฉากมะรืนนี้พรุ่งนี้ถ่ายเป็นสลับกันไปมึงตีกูก็ได้กูก็ถ่ายได้ทุกวัน
เออ เออ
อ๋อกล่องเซนเซอร์ก็นัดนัดวันเซ็นเซอร์ไปแล้วจริงๆหนังเรื่องนี้เซ็นเซอร์ไปหมดแล้ว
อืม อืม
นะครับแล้วก็ผ่านได้สิบห้าบวกแต่ตอนนี้เราจะไปขอเซ็นเซอร์อีกรอบหนึ่งโดยที่จะเอาฉากนี้ใส่เข้าไป
อืม อ่า
เราจะเป็นเป็นเราจะขึ้นได้ว่ายุติความรุนแรง
อ่า
กระเทยไทยยุติความรุนแรง
เออ
ด้วยฉากตีกัน
เอออ่ะในฐานะนักแสดงลำบากใจไหมคะกับแบบบทก็อาจจะไม่ได้มีอะไรแบบเพิ่มเติมมาก
ไม่เป็นไรวันนี้เจ๊มีบทบาทเป็นห้ามอย่างเดียวเท่านั้น เจ๊จะบอกว่าห้ามใช้ความรุนแรง
เออ
แต่แต่ที่หนักใจ
ห้ามใช้ความรุนแรง
แต่ที่หนักใจคืออีนี่
อ่าแพนเค้กทำอะไร
เออ จะเป็นตัวน็อตมีไง
อ่า
เป็นตัวน็อตมีไงคือตัวรับตีนไง ตอนแรกคิดว่าเอ้ยพี่พศบอกโค้เดี๋ยวจะมาถ่ายเนี่ยอันนี้เนี่ยคิดว่าจะเป็นอีแพนเค้ก
อ๋อ อ่า
แล้วก็จะมาจับเจ๊แต๋วเพื่อจะมาลุย
อ่า
no มึงเป็นน็อตมีมึงตัวรับตีน
เออ
เตรียมใจยังไง
ปกติพี่พจน์ไม่มี
อะไรนะ
ไม่มีบทไม่ใช่เหรอ
คือวนวนพี่พี่เอ่ออ่าอะไรเนี่ย จี พี คิว แอล บี ที อ่าเบาๆหนูหน่อยนะ
เออ
คือตอนเนี้ย
อืม
เมียไปต่างประเทศกลับมาขอให้หน้ามันยังเหมือนเดิม
เออพี่โกกลัวผิดคิวไหมเพราะว่าอะไร
โอ้โห
เออ
แล้วจริงๆเอาตรงบางคนก็ไม่ใช่นักแสดงจริงๆไง
เออ
คือ คือคือคือรบกวนคุณพ่อนนท์แหละ
อ่า
กำกับให้ดีว่า
อ่า
เอาแค่ไหนอะไรยังไงคือไม่ใช่ว่าสั่งคัดแล้วแล้วบางคนไม่รู้ก็ยังตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่
อ่า เออเออ
ก็คือขอให้เหลือซากกลับบ้านมั่ง
ค่ะ
แต่แต่เอาเอาเป็นว่าฉากเนี้ยเอาเป็นแบบว่าไม่ให้มันดูเป็นความรุนแรงก็แล้วกัน
อ่าเพราะว่าเราเพราะว่า
เออ
อ่าเพราะว่าเราไม่ใช่ความรุนแรง
เรา เอา
เออแต่ว่า
เราเป็นกระเทยไทยค่ะ
เออ
เคยมากันกี่ชีวิตคะ
มากันเยอะประมาณสองสามร้อยคน
อืมอืม
จริงๆคือคือต้องบอกกันว่าด้วยด้วยตัวหนูเองหนูได้ดูข่าวแล้วก็ หนูรู้สึกขนลุกนะ แล้วแล้วพอพูดคำนี้ ถ้ากรุงศรีมีกระเทยไทยรับรองว่ากรุงศรีไม่แตก
เออ
จริงๆอันนี้คือแบบโอ้โหแบบ มันมันมันมากันแบบว่าเหมือนมืดฟ้ามัวดินแล้วก็แบบ
อ่า
มันเป็นกระเทยเป็นกระเทยไทยที่เหมือนเป็นรักกันมากอ่ะ
เออ
เออ
รักกันอ่ะเพราะว่ารักใครเอ่ยอะไรขึ้นมาเนี่ย
จริง
เออ
แต่ถ้าเป็นกระเทยไทยกระเทยไทยฉากกัน
อ่ะ ก็แค่ดู
กูว่ากูว่ายืนดูกันดีกว่า
อ่า คือตอนนี้ก่อนนี้เรารู้สึกว่ากระเทยอ่ะมันจะมีความแหม่งๆกันว่ากูสวยกว่ามึง
อ่า
มึงเล่นกับกูเหรอ
อ่า
ยังมีความอิจฉากันนิดหน่อยหน่อยแต่ว่าพอพอเอาเข้าตาจนจริงๆคือเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันหนูเชื่อว่า
อ่า
คนไทยยังรักกัน
ค่ะ
อ่า
พี่พี่รู้สึกยังไงกับคำว่ากระเทยผ่านศึก
โอ้โห
วันนี้
สี่มีนาทุกๆปีจะเป็นวันกระเทยผ่านศึก
เออ
บอกเลยหนูว่าเป็นสถาปนาเป็นวันกระเทยไทยไปเลยจริงๆ
อ่า
หอแต๋วแตกก็รวม moment นี้เข้าไป
คือหนูอยากจะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกถ้าใครทันเมื่อสิบเจ็ด สิบเจ็ดปีที่แล้วจะรู้ได้เลยว่ามันเป็นเหมือนเหมือนศิลาจารึก
ค่ะ
การบันทึกเหตุการณ์บ้านเมือง
เออ
ไม่ว่าจะเป็นกระแสสังคมเป็นกระแสโลก
เดี๋ยวฝ่ายอีกสองคนนี้นะ
พี่บอลอยู่ตรงนี้ก่อนค่ะจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วมา
คือ ทั้งเมื่อก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนเหรอจะไปทำงานเหรอกูไม่เคยเห็นมึงทำเหี้ยอะไรเลย
จะไปห้องน้ำ
เออเออ
ยืนด่าอย่างเดียวไม่เห็นกำกับอะไรเลย
คือหนูรู้สึกว่าไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่มัน
เออฝากไว้กด
อ่าได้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 
ดังใน ในกระแสโซเชียลหรือว่าในในในสังคมโลกตอนนั้นตุ๊กตาบลาย
ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวมา อ่า
เห็นไหม
เป็นภาคแรก
อ่าไม่ไม่
ภาคสอง
ภาคสอง
ภาคสามภาคภาคห้ากูจำ
แล้วก็มีลูกพงลูกเทพ แล้วก็มีโกโกวา โกโกวา
เออเอาแล้ว เอาซ้อมคิวตีแล้ว
เอา ชิบหายแล้วกู
อัปเดตตลอด
คือหนูอย่างที่บอกว่า
ไม่อัปเดตได้ยังไงอ่ะก็เหตุการณ์เกิดเมื่อวันซืนเนี้ยวันนี้ถ่ายแล้วอ่ะ
เออ เออ
ได้ตังค์ไหมนี่
เออยังไงเคลียร์กันก่อน
เอาอย่าหาไม่พูดถึงเรื่องเงินเลย
ไปแล้วไปแล้ว
โพส
พูดไหม
โพสกูโพสกูได้ตังค์เพิ่มไหมวะ
เออเออ
ไม่ใช่ไอ้ตังค์ไม่เท่าไหร่ถ้าเกิดอะไร ส่งเรียก ambulance ไว้ standby ได้ไหม
เออ
อ๋อใกล้โรงพยาบาลเหรอโอเคโอเคปลอดภัยปลอดภัย
อ่าเออ อะอย่างเขาบอกว่าภาคนี้จะเป็นภาคสุดท้ายแล้วเชื่ออย่างนั้นไหมคะ
ไม่จริงค่ะอย่าไปเชื่อมันมันก็สร้างกระแสไปอย่างนั้นแหละ
เออ
กูเห็นมันภาคสุดท้ายมาสามสี่ภาคแล้วจำได้ป่ะภาคที่มีเอ่อประหลัด
ประหลัดขิก
มาอีก
ขีกอะอ่าภาคที่มี
ที่เป็นยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นยูนิคอร์น
ภาคนั้น ภาคนั้นคือ
มันประกาศเลยภาคสุดท้ายไม่ทำแล้ว
เออ
พอมีคนเอาตังมากองให้มามันก็ทำต่อ
ไม่ภาคนั้นคืองอนกับหนู
อ่า
พี่พจน์ยังงอนกับหนูก็แบบว่าตุ๊บป่องตุ๊บป่องกันแล้วแบบว่า เขียนให้มึงตายแม่งเลย
เออ
ภาคสุดท้ายกับพี่แพนเค้กแล้วก็เอ้าตายก็ตายก็ไม่ได้ว่าอะไร
อ่า
มันงอนกับมึงภาคนั้นเหรอ
อ่า
มันงอนกับกูทุกภาค เพราะขับรถหนีกองถ่าย
นี่คือขับรถกลับบ้านโดยที่แบบว่า
ไม่บอก
พี่ลงเข้าไทยถักอ่ะไปไหนกลับบ้านแล้ว
ไปเรียกพี่ลงเข้าฉากกูขับเลยไปประมาณสิบกิโลแล้ว
เออ
นั่นแหละคือภาคนั้นน่ะคือหนูก็แบบก็งอนกับเขาแหละแล้วเขาก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นมึงงอนนะใช่ไหมกูเขียนมึงตายเลย
อ่า
ต้องภาคสุดท้ายปรากฏว่าพอไปทำหนังแล้วไปเสนอที่ไหนเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากได้หอแต๋วแตก
อืม
ทำเรื่องนี้ไปไปเสนอไม่เอาอยากได้หอแต๋วแตก
อ่า
ก็เออเดี๋ยวก็มาเล่นหอแต๋วแตกให้พี่หน่อยนะเอ้า
เออ
ก็ภาคที่แล้วมันตายภาคสุดท้าย
ตายไปแล้ว
ยมทูตยมทูตจับผิดตัว
อ่า
ก็เรียกเรียกว่ากลับมาเพราะว่า
ของ ของมึงโทษเฉยๆเหรอของกูของกูเงินเด้งเข้าบัญชีแล้ว
จ่ายค่าตัวก่อน
เงินเข้าแล้วนะพี่ลอง
เอางี้หนูบอกเลยเลยเป็นนักแสดงคนเดียวของโลก
เออ
ถ่ายเรื่องนี้มันเอาเงินเรื่องหน้ามาใช้แล้ว หนูแปลกใจมากกับพจน์อานนท์นี่คือหนูบอกพี่ลง
เนี่ยไอ้เงินเงินเงินหอแต๋วแตกเนี่ยหมดแล้วนะหมดหมดไปแล้วตั้งแต่ก่อนถ่ายแล้ว
หมดไปแล้วนะ อ่า อ่า
เออ
อ๋อ
นี่ตอนนี้เอามาห้าแสน
สนใจค่าตัว
ให้
เอา
อุ้ย
เงินเป็น
เพิ่ง
ค่าตัวเยอะ
เรื่องเรื่อง
เพิ่งเพิ่งได้
จัง
หน้า
ห้าแสนนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เต็มตัวไม่ใช่
เดี๋ยวนะ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยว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 
ตก
ฮะ
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วไปแสน
เล่นเหมือนกันคิดเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันได้แปดหมื่น
อันนู้นไม่ได้ห้าแสน เอา อ้าว
ห้าแสนนี่ไม่ใช่เต็มเรื่องนะครึ่งเรื่องด้วยนะ
ว้าว
อีดอกขิงด้วยขิง
เอามาเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ยอมไหมคะยอม
ยอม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 
เออ
แต่ที่เรากลับมาทั้งหมดก็คือเพราะความรักแหละพี่เบย์เขา
ไม่ใช่เป็นความผูกพันการพจน์อานนท์โกติจตุรงค์มันมันเป็นเหมือนพี่น้องกันแล้วด่ากันได้บางทีมันก็ด่าลุง
เออ
บางทีมันก็ด่าเจ๊บางทีก็ด่าโก้บางทีโก้ก็ด่าด่ากันไปด่ากันมาแต่ก็ทำงานกันไปตลอดเวลา
อืม
เวลาเขาด่าเขาด่าแรงไหม
คือไม่ไม่ไม่ทำให้งานเสีย
เออ
ด่าด่าแรงไหม ไม่เราด่ามันแรงแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยกล้าด่าเราแต่ลับหลังด่าเราแรงมาก
พี่พจน์จะไม่กล้า คือต้องบอกต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่วันแรกที่หนูรับเล่นเรื่องหอแต๋วแตกเมื่อสมัยสิบเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังทางเลือก
มีคนบอก
หนูคิดว่าเฮ้ยมันเป็นหนังเพศที่สามอ่ะ
เออ
มันจะมีกลุ่มคนดูเหรอวะถูกไหมมันเป็นมันคือปรากฏว่าสิบเจ็ดปีผ่านไปเชื่อไหมว่าภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกเนี่ยทำให้หนูมีชื่อเสียงที่ญี่ปุ่น
อืม
คนนักศึกษาญี่ปุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปญี่ปุ่นคนดังเลยเหรอ
เออ
กูไปญี่ปุ่นเดือนกว่าไม่มีใครรู้จักกูเลย
หรือว่าต้องแต่งแบบนี้หรือเปล่า
เออต้องแต่งเหรอวะ
เออเราต้องใส่วิก
กูจำไม่ได้ไปถ่ายหนังเรื่องญี่ปุ่นไม่มีใครรู้จักเลยอ่ะ
จริง จริงเหรอ
เออ
ของหนูเนี่ยนั่งรถไฟไปญี่ปุ่นน่ะแล้วเด็กเด็กแบบประมาณแบบสิบสี่สิบห้า
เขาเรียกว่า
อ่าติมันเต้แล้วก็ ให้แป้งแก้กา
เออ
แล้วก็
เป็นเค้กเป็นเค้ก
อ่า แป้งแก้กา
เออ
ออแต๋วแตกอ่าโหหอแต๋วแตก
เออ
คนญี่ปุ่นรู้จักหอแต๋วแตกแล้วณปัจจุบันเนี่ยเวลาหนูเจอคุณพ่อคุณแม่นะบางทีเราคิดว่าเฮ้ยเป็นหนังกระเทยถูกไหม ตอนนี้กลายเป็นหนังครอบครัวไปแล้วนะ หนูเห็นเด็กเจ็ดขวบแปดขวบจูงมือกับคุณพ่อคุณแม่มานี่พี่แพนเค้กลูกชอบดูมากเลยดูกับผมดูหนูรู้สึกว่าเออเฮ้ย
เออ อืม
พอพอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะกระเทย
ใช่
อ่า
เด็กผู้ชายอายุสิบห้าสิบหกวัยรุ่นเอ่อถ่ายคลิปทำเสียงเจ๊แต๋วหน่อยด่าเจ๊แต๋วหน่อยด่าเจ๊แต๋วหน่อยอย่างนี้เลยนะ คือ
ไม่ไม่ก็เมื่อก่อนพี่พี่ค่อมไงเขาก็พี่ค่อมด่าไอ้สัตว์หน่อยตอนเนี้ยพี่ก็เจ๊แต๋วด่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตามเดี๋ยวก็ตามพี่ค่อมไป
เออ ด่าเจ๊เจ๊เจ๊แต๋วด่าหน่อย
แสดงแสดงว่า อุ้ย อุ้ยแสดงว่าถ้าภาคต่อๆไปก็เราก็ยังจะพร้อมเล่นอยู่ถ้ามี
พร้อมอยู่
มัน
มันพร้อมโอนมาล่ะ
พร้อม พร้อม
มันพร้อมโอนไหมล่ะ
ถ้า ถ้าเงินเข้าบัญชีมาก็
ก็เล่นเหมือนเดิมอ่า
ก็เล่นเหมือนเดิม
ฝากหน่อยค่ะ
ฝากด้วยนะครับ เอาฝากไปเจ๊แต๋ว
อีกประมาณผ้าบางก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แปดวัน
แปดวันก็สิบสี่รอบเพจอย่าลืมเชิญเชิญชวนทุกคนนะที่พารากอนเอ่อวันที่สิบสามหกโมงเย็นเป็นต้นไปพอหลังจากวังน้ำเสร็จแล้วปั๊บวันรุ่งขึ้นอีกวังฉายทั้งประเทศ
อ่
อ่า
หอแต๋วแตกแหกสับประโยค
า อ่า
หนูบอกเลยว่าภาคเนี้ยคือเรื่องตลกเนี่ย
สับประโยคคำว่าสับประโยคเนี่ยเจ๊แต๋วเองเนี่ยถ่ายได้ครึ่งเรื่องจึงรู้ว่ามันคืออะไร
อ่า
ไม่รู้นะ
ไม่รู้นะ
เขาถามว่าไอ้โก้มันเป็นอะไรอ๋อพี่
มันคืออะไรวะไอ้สับประโยคเนี่ย
คือมันมันมันเป็นการ featuring กันระหว่างภาพยนตร์เรื่องธี่หยดกับสัปเหร่อ
อ่า
ก็กลายเป็นหอแต๋วแตกแกะแหกสับประโยชน์เพราะว่าเป็นหมู่บ้านสับประโยชน์
ไม่มีใครคิดไล่มีมังคนเดียว
ก็ฝากด้วยสิบสี่มีนาคมนี้หนูเชื่อว่าก็เป็นภาพยนตร์ที่หลายๆคนน่าจะเข้าไปขำแล้วแล้วภาคเนี้ยมันมันเป็นภาคที่แบบ ตกใจจริงอ่ะ บอกเลยว่าเป็นเป็นภาคที่น่ากลัวด้วย
ภาค ภาคอื่นภาคอื่นตลก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
น่ากลัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ากลัวน้อยมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนีผีแบบตลกหนีผีแบบตลกแต่ภาคนี้ตลก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตกใจกลัวเลย
ใช่น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวแล้วก็บอกได้เลยว่าจะมีช็อตมีมีมให้เอาพี่ๆเอาไปเล่นเอาไปล้อใน TikTok ได้แน่นอน
อ่า
แค่ฉากเปิดนี้ก็มาแล้ว
ก็กี่ร้อยกี่พันล้าน
ขอขอแค่ทุกคน
รายได้รายได้
สองล้านกูก็ดีใจแล้ว
จะเป็นนางเอกสองล้านเหรอฮะ
หน้า หน้าติช่าแบบประเภทแบบหัวเปิดออกมาทีแผลแบบหยดหยดติ้ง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 มีแบบเลือดมีอะไรละ
เออ เออ
แล้วประชันหน้ากับเจ๊แต๋วอย่างเงี้ย ให้กูทำยังไงวะ น่ากลัวมาก
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
เออ
ฝากถึงพี่กระเทยนิดนึงไหมคะซีนนี้น่ะ
ก็หนูว่าซีนเนี้ยจริงๆแล้ว ยินดีนะแล้วก็ดีใจที่จะได้มาเล่นในในซีนเนี้ยหนูเป็นคนที่เสพข่าวและเป็นคนที่เสพเรื่องราวหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยนี่แหละอย่างที่บอกว่า กระเทยอ่ะมันจะมีความแหม่งๆกันมีความสวยเลิศเชิดหยิ่งใส่กันก็จริงแต่ในเมื่อเราต้องรวมพลังกันหนูว่า ใครก็ทำร้ายประเทศไทยไม่ได้ โดยเฉพาะกระเทยไทยจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
เออ
ไอ้พวกอ๋อนี่คือสนับสนุน ให้แบบว่า
เป็นกระเทยเป็นกระเทย
ไม่ แต่ต้อง
อย่าใช้ความรุนแรงไม่เอา
ไม่เอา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 
นักข่าวก็กระเทยทั้งหมดแล้วค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ อยู่ข้างบนก่อนนะ อ่ะหนูขอกล้องนี้นะหนึ่งสองสามพี่โก้ค่ะพี่โก้